ครับกลับมาในช่วงที่สองของรายการนะครับก็สำหรับนักลงทุนหลายๆท่านนะครับที่ฝากข้อความไว้ทาง Facebook Live นะครับในช่องทางที่การติดต่อสื่อสารเมื่อกี้ก็ถามมาถึงของ Big แล้วก็รวมถึงเมกาด้วยนะครับอ่าเมกาคุณประกิตก็บอกว่าไป ระดับที่ประมาณยี่สิบเก้าบาทครับแต่ถ้าใครจะ ตัดขายที่ สามสิบถึงสามสิบสอง บาทก็ช่วงนั้นก็สามารถที่ทำกำไรได้เดี๋ยวในช่วงนี้เรามาพบกับนักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งตอนนี้ก็พร้อมอยู่ในสายเรียบร้อยนะครับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ครับกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
ครับพี่วันนี้สรุปภาพรวมของตลาดให้นิดนึงครับวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ครับพี่
ก็ตลาดขึ้นมาสองวันนะฮะ
ครับ
จากการเล่นหุ้นสื่อสารกับหุ้นแบงค์ขึ้นมานะฮะ
ครับ
ก็เป็น K-Bank นะฮะตัวหลักเลยนะครับแล้ววันนี้ก็เงินหมดนะฮะ
ครับ
เงินหมดก็หยุดเล่นนะครับ
ครับ
ก็จะยืนซึมนะฮะยืนซึมอยู่นะครับ มันขึ้นไปลงไปไหนนะครับถ้าไม่มีข่าวร้ายลบอะไรมากๆนะครับ
ครับ
ก็จะไม่ลงนะฮะ
อืม ครับ
แต่ถ้าจะขึ้นไปข้างบนก็จะต้องมีฟันโฟไหลเข้ามาซึ่งเราก็คาดว่าไม่เข้านะฮะ
ครับ อ่ายังไม่มีเข้ามาครับอืม
ก็เพราะนั้นหุ้นก็จะโลเทรดนะครับสิ่งที่ต้องดูนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าคนที่จะทำกำไรไม่ถึงว่านะครับ ต้องรอซื้อหุ้นนะครับ เป็นรอบๆนะ
ครับ
หุ้นขนาดใหญ่ตัวที่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อย่าไปซื้อนะครับ รอจังหวะที่จะขายนะ ก็ได้แก่กลุ่มแบงก์กลุ่มสื่อสาร เอ โอ ที อะไรพวกนี้ซึ่งเราก็บอกมาตลอดนะครับว่า
ครับ ครับ
ขึ้นมาก็ทยอยขายไปนะฮะ
อืมครับ
เอ โอ ที ดูท่าทางก็จะถึงเป้าแล้วนะห้าสิบบาทห้าสิบนะครับแล้วก็จะเริ่มค่อยๆขึ้นลงนะมันจะไม่ลงแรงหรอกนะ
ครับ ครับ
มันจะค่อยๆลงนะครับส่วนกลุ่มที่เราต้องรอซื้อก็คือดูราคาน้ำมันที่ไม่หลุดสามสิบเก้าเหรียญหรือสี่สิบเหรียญนะฮะ
ครับ
ก็กลุ่มราคาถ้าราคาน้ำมันลงมานะครับขึ้นน้ำมันลงมาเพราะว่าข่าวเรื่องกำไรไตรมาสสองอะไรไม่ดีนะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นจังหวะที่เข้าไปซื้อเก็งกำไรนะ
ครับผมอืม
ในรายละเอียดก็จะมีมากกว่านั้นอีกนะครับอันนี้พูดภาพรวมๆคร่าวๆนะ
ครับครับ
นะครับเพราะบางตัวก็น้ำมันบางตัวก็ไม่เกี่ยวกับน้ำมันแต่ส่วนเรื่องความเสี่ยงที่ต้องระวังนะ เราเจอไปหลายตัวแล้วนะครับ หุ้นนะครับส่วนใหญ่จะเห็นว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กนะฮะ
ครับ อืม
ก็จะโดนทีละตัวละตัวละตัวตามมาเป็นระลอกเลยนะฮะ
ครับ
แต่หุ้นขนาดใหญ่จะสังเกตว่าจะไม่ค่อยโดนนะครับเพราะว่าเขามีความแข็งแกร่งนะฮะ
อือฮึ ครับ
คือมีความสามารถในการแข่งขันได้อยู่ในสภาพตลาดที่ การเงินหรือเศรษฐกิจที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือเรียกเศรษฐกิจแบบโซโซนะฮะ
ครับ โซโซนะครับ
โซโซต่อจากโซโซก็เป็นโซเซนะฮะ ตอนนี้บอกว่าเป็นโซโซเศรษฐกิจนั้นมันหมายถึงคนทั่วไปนะครับ
ครับ
เศรษฐกิจนั้นมันไม่ไม่ได้หมายถึงเสียเจริญนะฮะ
อ่าหมายถึงรากหญ้าใช่ไหมครับพี่
มันไม่ได้หมายถึงเซ็นทรัลนะครับเออเศรษฐกิจมันไม่ถึงคนส่วนใหญ่นะครับตอนนี้เศรษฐกิจมันโซโซนะไอ้ข้างล่างมันโซเซไปแล้วนะฮะ
ครับ ครับ อืมครับ
แต่คนใช้การนี่ก็จะเริ่มโซโซแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มโซเซนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าตัวใหญ่มันโซเซเมื่อไหร่นะเนี่ยอันนี้มันก็จะเกิดปัญหานะครับ
อืม ครับ
อันนี้ปัญหาไม่เกิดหรอกถ้าเราไม่ไปสร้างฟองสบู่ให้เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจนะฮะ
ครับ
เกิดอะไรนะ อี อี ซี มานะ นะครับแทนที่นะครับ การลงทุนจาก รายใหญ่นะครับจากเมืองนอกจะมาลงทุนใน อี อี ซี นะครับ
ครับ
กลายเป็นว่าพวกเราก็ไปซื้อที่ดินปั่นราคากัน
ไปเก็งกำไรไว้ก่อน
เอออย่างเงี้ยนะฮะอันเนี้ยมันจะมันจะเกิดการเขาเรียกอันนี้ฟองสบู่นะฮะ
ครับ ครับ
คอนโดสร้างมาไปซื้อที่ไปแล้วนะครับตามสถานีรถไฟฟ้าต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ
อืม
แล้วพอซื้อแล้วก็หยุดไม่ได้นะเพราะเป็นเงินกู้
อา
พอสร้างไปสร้างไปก็สุดท้ายก็คือขายไม่ได้
ครับ Oversupply
อันนี้ก็เรียกว่าฟองสบู่นะฮะ
ครับอืม
ถ้าเราไม่พยายามไปสร้าง supply นะฮะ
ครับ
มันหายนะก็จะไม่เกิด
อืม
นะครับแต่ถ้าเราพยายามจะไปทำนะฮะ
ครับผม
มันก็จะเกิดนะผมคิดว่าในในในตัวของสถาบันเงินที่เป็นธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาล็อกดูแล้วล่ะนะครับเขาคงเขาเขาเจอปีสี่สิบมาแล้วนะฮะ
ครับ
เขาคงไม่กล้าไปทำแต่ช่องว่างนะฮะของเงินในตลาดมันยังมีอยู่นะครับ
อืม
ในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครับ
ออกตั๋ว บี อี ฮะออกหุ้นกู้เสร็จแล้วก็ default นึกออกไหมฮะ
อืม ครับ
เออเนี่ยมันจะจะต้องระวังเรื่องพวกนี้นะครับ อันนี้มาเตือนเนี่ยเพราะว่าผมอยู่มาทุกสมัยเลยนะครับ
ครับ
แล้วเราเห็นอาการแบบนี้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าภาษาหุ้นเขาบอกว่าลงไปเลยดีกว่าว่า
อืม
เจ็บแต่จบ
อ่า รวดเดียวจบไปเลย
แบบเนี้ย แบบนี้เรียกเจ็บนี้อีกนาน
<chuckles> ครับ
เข้าใจไหมฮะ
<chuckles> ครับ ครับพี่
คือมันนานเนี่ยนะฮะ
ยื้อไปยื้อมาเรื้อรังใช่ไหมครับพี่
ผมว่าเมื่อวานทุกคนดีใจวันนี้ว่าจะขึ้นต่อไปนู่นนี่เป้านะสุดท้ายนะฮะ
ครับ ครับ
เราจะได้ยินคนที่พูดถึงเป้าตลาดสูงๆเนี่ยคือพวกกองทุนรวมเท่านั้น
ครับ
แต่ถ้าเป็นนักวิเคราะห์จากโบรกเกอร์จะบอกว่าให้ขายให้ขายให้ขาย
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
ครับ
เพราะว่ากองทุนรวมเป็นคนถือหุ้นอยู่นะฮะ
อืม
โบรกเกอร์ตอนนี้แต่ละแห่งที่เป็น prop trade แทบไม่ได้เล่นหุ้นอะไรแล้วนะฮะ
ครับ
ที่เห็น prop prop trade ขาย prop trade ซื้อเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของ single stock future นะฮะ
อืม
เป็นเรื่องของ block trade นะฮะ
ครับ
เราพวกโบรกเกอร์เนี่ยเราเข้ามาอยู่ใน ในในที่ตั้งของเราแล้วนะฮะ
อืม
เราเราไม่ไปยุ่งกับสภาพตลาดแล้วนะฮะ
ครับ
เราเราพูดง่ายว่าเราทำหน้าที่ของเราแล้วนะครับแล้วก็หลายๆแห่งก็ออกมาให้ความรู้กันท่านลงทุนนะครับ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นภาพที่ดีนะฮะเราก็พัฒนากันขึ้นมานะฮะ นะครับซึ่งก็แตกต่างกับโบรกเกอร์มาก่อนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ครับ อือฮึอืม
อันนี้ก็คือการพัฒนาของตลาดแล้วก็มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
การวิเคราะห์ก็มีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะครับบางคนอาจจะมองขึ้นมองลงอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่คงไม่มีใครมาหลอกลวงนักลงทุนอีกแล้วนะครับ
ครับ อืม
นะครับแล้วคนที่ออกสื่อส่วนใหญ่ก็มีความรู้ความสามารถนะครับ
อือฮึ
อยู่ที่ว่าเราชอบสไตล์ไหนนะฮะ
อา
ก็จัดไปนะ
เลือกให้เข้ากับสไตล์เรา
โดยโดยสรุปเนี่ยสั้นๆเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันไม่มีอะไรหรอกถ้าไม่มีข่าวร้ายจริงๆนะฮะ
ครับ อือฮึ
หรือถ้าดาวโจนส์มันไม่ได้จบรอบแล้วลงแรงๆตลาดหุ้นเรามันก็ไม่ลงหรอกนะฮะมันก็จะอยู่แบบนี้นะฮะ ก็ยอมมองไม่เห็นว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยลงแรงๆนะฮะ
อือฮึ
แต่นะครับ หุ้นแบงก์อาจจะลงไปหุ้นแล้วเราก็เสียหายเพราะเราไม่ได้ขายในขณะที่หุ้นกลุ่มน้ำมันวิ่งขึ้นไปเพราะเราไม่ได้ซื้อนะอันนี้คือความแชร์ที่จะเกิดขึ้นครับ
อืมก็คือพลาดทั้งสองขา
คือพลาดทั้งสองขาเลย
ครับอืม
พอเวลาขึ้นก็ก็ไปซื้อนะฮะ
อืม
มันต้องอดทนนะครับคุณเห็นว่าคนถือ K-Bank มาถึงสองร้อยเนี่ยนะ
ครับ
เขาถือมาจากร้อยเก้าสิบคุณรู้ไหมเขาถือมาเป็นเดือนนะ
ครับ
แล้วบางคนก็ตั้งแต่รอบกรอบนู้นเนี่ยมาหกเจ็ดเดือนนะ
อืม
นะครับแต่ภาพมันฉายว่างั้นฉายว่าอ๋อเล่นหุ้นพวกนี้ถ้าติดนะครับ
ครับ
ถ้าไม่รู้อะไรเลยวันหนึ่งก็เท่าทุนนะครับถ้าไม่เคยคลายติดจริงๆแล้วคลายติดอะไรจริงเนี่ยโอกาสขาดทุนมันก็จะน้อยนะฮะแต่ถ้ามีความรู้เพิ่มไปนิดจะไม่ติดหุ้นจะดีกว่านะครับ
ครับ อืมครับ
รู้จัก stop loss รู้จักอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ เราในส่วนของสัปดาห์หน้าแนวโน้มตลาดจะเป็นยังไงครับพี่นิพนธ์ครับ
คือผมมองตามความเป็นจริงนะครับผมก็ยังไม่เห็นปัจจัยอะไรที่ทำให้มันลงนะแต่ผมมองว่านะครับตอนนี้สัปดาห์หน้าจะเป็นตัวที่ประกาศนะฮะผลการดำเนินงานจริงๆของกลุ่มธนาคารแล้วนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
และผมก็เชื่อว่านะครับมันขึ้นมารอแล้วล่ะ
อือฮึ
นะครับตอนนี้มันขึ้นมารอแล้วมันก็อยู่ที่นะครับว่าเขาจะขายไหม
อือฮึ
ที่เรียกว่า sell on fact
ครับ
นะครับเขาจะขายนะครับถ้าไม่มีใครมาตอบคำถามได้ว่าไตรมาสสามเนี่ยสินเชื่อจะโตเท่าไหร่
อือฮึ
จะปล่อยสินเชื่อได้ไหมนะ ถ้าได้ผมถามต่อไปให้นักวิเคราะห์บอกว่าปล่อยให้ใครนะ
ครับ
ช่วยตอบผมมาด้วยว่าจะปล่อยให้ใครนะ นะครับเพราะถ้าสินเชื่อไม่โตนะครับ นิมเท่าเดิมนะครับ เอ็น พี แอล ตามมาอยู่แล้วนะครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นกำไรมันก็จะไม่ดีแต่ไม่ดีไม่ไม่ถือว่าราคาหุ้นจะลงนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นบางบางแบงก์ดีบางแบงก์ไม่ดีก็ได้
ครับ
แบงก์ไหนเจอแจ็คพอตหรือเปล่าแบงก์ไหนไม่เจอนะอย่าง
อืม
เค ที บี เจอแจ็คพอตไป
อ่าก็จากปัญหาหนี้ของครับ
นะครับก็ก็คือเป็นผลที่คุณเกิดทำมาจากในอดีตแล้วมันมาโผล่ในตอนนี้ละในปัจจุบันละเขาเรียกน้ำลดตอนเริ่มผุดนะฮะ
ครับ ครับ อาครับ
เวลาผุดมันจะไปผุดที่สถาบันการเงินว่าคุณไปทำอะไรกันไว้
อืมครับ
นะครับอันนี้เราก็จะไม่รู้ว่าแบงก์ไหนไปปล่อยกู้ให้กับใคร
อืม
แล้ว พวกนั้นมันจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งนะฮะ
อืมครับ
อะไรทำนองนี้นะครับ ภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมคิดว่าสัปดาห์หน้ามันก็จะเป็นอยู่แบบนี้เพราะว่าเมื่อเมื่อตอนปลายปีปลายปลายปลายเดือนผมบอกว่า
ครับ
สัปดาห์แรกจะลงสัปดาห์สองเนี่ยก็คือจะลงต่อ
ครับ
มากกว่านะครับก็คาดว่าจะลงไป พัน พันห้าร้อยหกสิบนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่ามันไม่ลงไปมันกลับขึ้นมาพันร้อยแปดสิบเพราะนั้นสัปดาห์ที่สามอาจจะลงก็ได้นะ
ครับ อืม
ถึงแม้จะไม่ลงก็ได้
ครับ
นะครับแต่เรามูฟไปเล่นทองแล้วนะฮะ
อืม
เราก็ลองทองมาตั้งแต่พันสองร้อยสิบห้าขึ้นไปไม่ผ่านพันสองร้อยยี่สิบหกแล้วก็ปิดไป
ครับ
ลงมาไม่หลุดพันสองร้อยสิบห้าแล้วก็ลองไปแล้วเลยทำนองนี้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็ดู stop loss พันสองร้อยสิบห้าแล้วก็ใจเย็นๆนะเดี๋ยวรอให้เจ้าเขา เขาเก็บขา long ไปเยอะๆก่อนเดี๋ยวเขาจะไล่ขึ้นไปข้างบนนะ
อือฮึ
แล้วก็ mark stop loss ไว้ที่พันสองร้อยสิบห้า
ครับ
ส่วนส่วนตัว เอส ห้าสิบ ตัว U อ่ะนะครับ มันก็เหมือนเดิมนะไม่ไปไหนมาไหนนะฮะ
ครับ
ขึ้นมาแล้วมันก็ยืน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 อยู่แถวๆนี้มันไม่ได้ไปไหนนะครับก็เรียกว่าไม่มีทิศทางจะเบรกก็ไม่เบรกจะหลุดก็ไม่หลุดนะฮะ ก็เป็นกรอบ sideway นะครับ
ครับ
sideway ของ ที เอฟ นี่ก็บอกว่าอยู่กลางทางนะฮะ ระบบของเราก็บอกว่าให้อยู่เฉยๆก็ได้
อืม
นะครับ
ครับ
อยู่เฉยๆก็ได้ถ้าจะเล่นก็ถ้ามันลงมาให้เราตกใจแถวแปดแปดศูนย์นะฮะลองขึ้นไปแถวใกล้ๆพัน short อะไรทำนองนี้อันนี้กรอบใหญ่
อือฮึ ครับ
ถ้ากรอบสั้นก็เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าห้าอะไรเงี้ยนะครับก็
ครับ
ก็ติดก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาเท่าทุนเลยทำนองนี้นะฮะแต่
อืม
mark stop loss ข้างล่างนะครับหลุดแปดแปดศูนย์เป็น stop loss แล้ว follow short ตามนะฮะ
Stop loss อือฮึอืม
ระบบจะเขียนไว้แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับ อือฮึ แล้วในส่วนของเอ่อทองคำนะครับแนวโน้มสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรามองทองคำนะฮะจะดูตามเทคนิคนะครับจะดูนิดนึง ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้ทองคำก็ขึ้นมายืนนะครับแล้วก็การที่มันไม่ผ่านหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งสองสองเจ็ดเนี่ยมันยังมีโอกาสเป็นไปได้สองทางนะฮะ
ครับ
มันมีโอกาสลงมาแต่การลงของท่าเนี่ยบอกว่าลงไม่เยอะนะครับ
ครับ
ลงไม่เยอะก็คืออาจจะไปที่โลเดิม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด อะไรทำนองเนี้ย
อือฮึ
ไม่ได้ลงเยอะนะครับเพราะฉะนั้นใคร short ที่หลุด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ก็กลับไป long ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด นะครับ
ครับ
เอาเอาว่าเอาว่าแย่สุดนะครับก็แถวแถวพันสอง หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดแถวๆนั้นนะ
ครับอืม
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทองคำก็ ก็ถ้าใครลองมาปิดไปแล้วก็อยู่เฉยๆก่อนก็ได้นะครับกลยุทธ์ก็คือถ้าผ่านหนึ่งสองสองหกก็เข้าไป follow long นะฮะ นะครับถ้าหลุดหนึ่งสองหนึ่งห้าก็ก็ก็ short นะฮะ ก็สรุปว่าทองคำ โดยตัว indicator นะครับ
ครับ
มีโอกาสวูบแล้วขึ้น
อือฮึ
แต่ลงทำให้เสียหายเยอะๆจะไม่เกิดนะฮะ
ครับ
แต่โอกาสขึ้นไปทำให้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 ได้กำไรเยอะๆมีนะฮะ
อืม
มีมากกว่านะ
ครับ อืม ได้อันนี้เมื่อกี้พี่นิพนธ์มองถึงผลประกอบการหุ้นกลุ่มแบงก์ในไตรมาสสามเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อใช่ไหมครับก็มีนักลงทุน ถ้าถามมาว่าการที่แบงก์ชาตินะครับส่งสัญญาณคุมสินเชื่อเนี่ย แล้วก็มันจะส่งผลให้สินเชื่อไตรมาสสามจะโตได้อย่างไรครับพี่นิพนธ์
ครับ คือคือสินเชื่อตอนนี้ก็คือพอเขามาคุมเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเขาคุมสินเชื่อเฉพาะบัตรเครดิตนะ
ครับผมเฉพาะ
ซึ่งสินเชื่อบัตรเครดิตมันเป็นตัวที่ทำมันเป็นตัวที่ทำกำไรนะฮะให้กับธนาคารเพราะดอกเบี้ยมันสูงนะฮะ
บัตรเครดิตอย่างเดียว ครับ อือฮึ ครับ
ส่วนสินเชื่ออื่นนะเขาไม่ได้คุมนะฮะแต่ว่าทำไมเขาไม่คุมก็ไม่รู้ปล่อยใครไงที่ผมถามว่าจะไปปล่อยใครไง
ครับอืม ไม่มีใครต้องการ
ก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทที่เขาอยากจะอยู่เนี่ยต่อไปในอีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยตอนนี้ เขาเพิ่มทุนฮะเขาเขาจะไม่ไปเอาเงินกู้จากแบงก์มาเนี่ย
ครับ
นะครับเขาเขาจะต้อง save ตัวเองแล้วนะครับ
อือฮึ
เขาจะไปไม่ไปไม่เอาเงินกู้จากแบงก์มาขยายงานเลยทำนองนี้นะครับเพราะเขารู้แล้วว่ามันซึมนะฮะ
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วมันก็ซึมไปทั้งโลกนะครับแม้ตัวใหญ่ๆอย่าง
อืม
ซี พี เอฟ เราก็จะเห็นนะครับว่าก็เกิดการขาดทุนใน ซี พี ในจีนอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
มันไม่ใช่เฉพาะบ้านเราอย่างเดียวครับ นะครับมันมัน คือการซึมแบบนี้มันเป็นมันมันเขาเรียกเศรษฐกิจมันไม่ดีอะนะครับ
ครับ
มันซึมมันซึมไปทุกนะฮะ
อืม
นะครับทุกภาคเลยนะมันมันค่อยๆซึมซึมซึมไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
โอกาสที่มันจะกลับมาดีอ่ะมันมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะยากเขาเรียกว่าความเชื่อมั่นเนี่ยมันมันเริ่มถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ
อามันไม่เพิ่มขึ้นแต่ว่ามันมันกลับลดลง
มันถอยลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วพอไปจ้างจำกัดเรื่องไม่ใช่วงเงินบัตรเครดิตนะครับจำนวนบัตรเครดิตด้วยนะ
ครับ ครับ
ว่าคนนึงจะมีได้กี่ธนาคารนะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือวงเงินที่คุณมีอยู่เนี่ยทุกธนาคารนี่คือรวมกันแล้วได้แค่นั้นนะ
อา อะฮะไม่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 ใช่แต่ละสำนักก็ให้ใบหนึ่งอาครับ
ว่า ใช่ใช่ ใช่ โอ้โหมันยิ่งหดเลยเพราะนั้นรายได้ของแบงก์ตัวนี้ไม่จะหดแต่มันก็เป็นแค่หกเจ็ดหมื่นล้านไม่ได้มากมายนะ
ครับ
อะไรนะครับแต่แบงก์เนี่ยในปกติแล้วถ้าก็ต้องไปดูตัวว่ามันมีหนี้เสียมาไหมนะฮะ
ครับ
เหมือนเจอเอิร์ธเข้าไปแบบนี้นะครับ
อะฮะตัวหนักตัวใหญ่เลย
โอ้โห แล้วพอเจอเอิร์ธเข้าไปอย่างเคเคแบงก์เนี่ยต้องการสำรอง สองพัน ล้านนะฮะ
ครับ
โอ้โหแต่จะปล่อยกำไรให้ได้ สองพัน ล้านเนี่ยมันแบบ มัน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 เป็นหลายเดือนเลยนะ
อาครับ
ถูกไหมฮะแล้วแล้วโดนแล้วโดนอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืม
เออถ้ามีเจ้าเดียวก็ไม่เป็นไร
อาจจะมีตัวอื่นซ่อนอยู่อีก
ผมว่ามันตามมานะครับมันมันพูดถึงว่าบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเขาไม่เคยกู้หรอกนะฮะ
ครับ
เขาอย่างมากก็ออกหุ้นกู้อย่างปตทเงี้ยนะครับเขาไม่เคยกู้เงินแบงก์หรอกนะฮะ
อือฮึ ครับ
ดังนั้นมันจะเป็นขนาดกลางฮะขนาดกลางนะครับแล้วก็ขนาดเล็กที่กู้ธนาคารอยู่นะ
ครับ
ซึ่งพวกนี้เราเชื่อว่าถ้าเศรษฐกิจมันยืดเยื้อไปนานๆแบบนี้นะครับมันจะมีผลทำให้ กลุ่มธนาคารพาณิชย์ค่อยๆอ่อนแอไปเรื่อยๆนะครับ
อือฮึครับ
แต่จะไม่แย่นะครับเหมือนกับ ปี สี่สิบ นะฮะ
อาครับอืม
แต่มันซึมนะฮะคราวนี้ถ้ามันนานมันไม่มีตัวเศรษฐกิจใหม่ๆเข้ามานะฮะ ถ้าเราดูที่จะเข้ามาใหม่ที่เขาเป็น สี่จุดศูนย์ นะครับมันก็ไม่ค่อย
ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ อะฮะ
มันก็ไม่ได้ใช้เงินกู้เท่าไหร่นะ
ครับ
มันไม่ใช่เงินกู้นะครับมันใช้เงิน นะครับจากสตาร์ทอัพอะไรพวกนี้มันจะเป็นเงินที่ที่ที่
ของของรัฐบาลเป็น ครับ
venture capital อะไรมาลงทุนให้มากกว่าที่จะกู้เพราะไปกู้แบงก์ก็ไม่ให้หรอกนะ
อืม อืมครับผม
แบงก์เขาจะให้กู้แต่เมื่อเขาเห็นแล้วนะฮะ
ครับ
นะครับ ก็เป็นทำนองนี้นะครับ ซึ่งเราเราต้องทำไงดีกว่านะครับ
อืม
ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะ
ครับอืม
อย่าไปคิดทำอะไรขณะที่รายใหญ่เขายังไม่ได้บอกเลยรายใหญ่เขายังไม่กล้าทำอะไรเพิ่มเติมเราอย่าไปคิดทำใช้เงินที่มีอยู่อย่างประหยัดนะครับ
อืม ครับผม ครับอ่าแล้ว
ดีที่สุดนะครับเพราะรอบนี้อาจจะนาน
ครับผม อาจจะนานหน่อยนะฮะ
เราก็หาวิชาแต่ผมคิดว่าในตลาดหุ้นยังใช้ได้อยู่นะครับ
ไป
อ่าเห็นทีเฟกแบบนี้นะครับ short short long long วันได้สองพันนะครับ
ครับ อืมครับ
ก็ยังได้อยู่นะครับที่มีวิชานะครับอ่าถ้าใครไปไปไป
ครับ
short ปตทมาอย่างปตทสผนะครับ ก็มีน้องต้องแนะนำให้ short ถูกไหมฮะ
ครับ
แปดเจ็ดลงมาแปดสิบได้เยอะนะครับ
ครับ
ได้เยอะนะครับจำนวนเนี้ยนะครับ
อืม
หรือใครลอง K-Bank มาจำนวนเนี้ยนะครับก็ก็ได้เยอะนะครับ
ครับ
แต่มันต้องมีมีความรู้นะครับ
ครับ อืมต้องไปศึกษา
คือมันจะเป็นตลาดตัวนี้มันสามารถที่จะทำให้เราให้เราหามาหากินได้
อืม ครับผม
แต่ถ้าเราอยู่กับการที่เฉพาะเล่นหุ้นซื้อถูกขายแพงผมว่าอันนี้มันเริ่มยากละนะ
อืมครับ
แต่ถ้าเราไป derivative นะครับ derivative เนี่ยไม่ถือว่าคุณมีเงินร้อยคุณเอาแค่สิบบาทมาเล่นก็พอนะฮะ
ครับอืม
หัดเล่นไปสักปีนะมันถึงจะเป็นนะครับ
อืมครับผม
พอเป็นแล้วมันก็หากินได้ แต่อย่าไปคิดว่า
ครับ
derivative เนี่ย future ทำให้รวยนะ
อืม
derivative เนี่ยไม่ได้ทำให้เขารวยนะฮะ
ครับ
ในเกาหลีนะครับ แม่บ้านเกาหลีนะเขาเล่น future นะฮะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายประจำบ้านแค่นั้นนะครับมันเล่นยังไงมันไม่รวยนะ
อืม
future นะเล่นให้รวยเล่นลำบากมากนะ
แต่ว่าเอาไว้
แต่เล่นแต่เล่นให้เจ๊งเนี่ยง่ายมากเลยนะ
<chuckles> ครับ
เออ ถ้าจะเล่นให้รวยเล่นยังไง
ครับ อืม
ก็ ผมอะนะฮะ
ครับ
ผมเล่นให้รวยผมไม่เล่นทุกวันนะ
อืม
แบบนี้ผมไม่เล่นนะครับ แต่ผมรออยู่นะครับ
ครับ
แล้วถ้ามาเมื่อไหร่ เดี๋ยวเจอกันนะฮะ
อาศัยจังหวะนะรอจังหวะ
เราสามารถจะทำงานได้ทำเงินสิบล้านยี่สิบล้านได้ภายในเวลาแค่สี่ห้าวันนะ
อืมครับผม
นะครับ
ครับครับ
ส่วนเวลาแบบนี้ก็พันสองพันค่าอาหารอะไรเงี้ยได้ตลอดนะครับมันที่ต้องมันมีที่หาเงินอยู่
อา อืมอย่าอย่าเอาเยอะนะครับเอาพอเป็นค่าใช้จ่ายอา
นะครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ถ้าหุ้นไปไม่ได้ก็ลองมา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 หา
ทีเฟก บ้าง
ไททีเฟกทางนี้ดูนะฮะ
ครับครับได้
ไม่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 ง่ายนะฮะ
ครับครับ
ไม่ง่ายแต่ ไม่ยาก
ครับได้ครับได้ครับก็ครบถ้วนนะครับพี่นิพนธ์ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยววันนี้ก็สุดสัปดาห์แล้วก็หยุดสองวันครับอืมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยมาว่ากันใหม่ครับพี่นิพนธ์ครับผม
นะครับ ครับโอเคนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ่าอันนั้นก็เป็นคำแนะนำนะครับจากคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ายังมีนักวิเคราะห์รออยู่ครับผม